สุทธาวาสเป็นชั้นที่ทุกคนไม่เคยไป พระศาสดาแต่ละพระองค์ก็ไม่เคยไปก็เลยเสด็จไปเยี่ยม ทีนี้ก่อนปรินิพพานเนี่ยเราจะไปเยี่ยมกันบ้างไหม นะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เอ๊ะทำไม ทำไมมันจะต้องมีคนไปพอใจสุทธาวาส เพราะพอมันศึกษาไปศึกษาไปเออมันก็น่าไปดูสักนิดหนึ่งอ่าอย่างเงี้ย นะ อืม เพราะยังไงก็ปรินิพพานใช่ไหม แล้วแล้วแถมยังมีถึง ถึงว่าจะไปอยู่สุทธาวาสชั้นต่ำ ก็เดี๋ยวจะต้องมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วพาขึ้นไปชั้นบนสุดอยู่ดี ก็ได้ดูครบทุกชั้นอยู่ดีใช่ไหมอ่า พอพระเจ้าทุกพระองค์ก็ต้องก็ต้องมามาดูอ่ะมาสัมผัสหน่อย ก่อนปรินิพพาน พวกที่ขันธ์ห้าไม่ครบเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มเดียวคือเทวดาระดับอรูป นอกนั้นขันธ์ห้าครบหมด พวกพรหมนี่ก็มีลูกย่อยเยอะ มีหลายชั้นของพรหมอีก
ขอโอกาสครับมีพระสูตรที่กล่าวถึงติดสหัสพรหมที่ว่า
อืม
พยากรณ์ ได้เหมือนกันว่า
อืม
ว่า อริยบุคคล
อืม
ในระดับไหนเนี่ยครับ
อืม
ที่ที่มีพระสูตรกล่าวถึงเหมือนกันครับอาจารย์ครับแต่ว่าไม่มากแบบประมาณนะครับมีประมาณอยู่แต่ว่า
อ่าฮะ ใช่ อืม อืม
เท่าไม่เท่ากับตถาคต
ก็จะมีอยู่กลุ่มเดียว
ครับ
ส่วนที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะไม่เคยมีที่ตรัสถึง
ครับ
ก็จะมีอยู่พวกนี้เท่านั้นที่พยากรณ์อริบุคคลได้ ซึ่งก็ต้องเป็นพวกที่ไม่ติดในยศในศักดิ์ นั่นก็คือน่าจะเป็นพวกที่เป็น อริยบุคคลเป็นพรหมที่เป็นอริยบุคคล
เป็นอริยบุคคลอยู่ดีนะครับ
ใช่
พระอาจารย์ค่ะ ขอโอกาส
อือฮึ อ่า
ในการบทสวดระลึกคุณของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์แล้วก็
อ่า
พระสูตรปัจฉิมวาจา ซึ่งเป็นพระสูตรสั้นๆง่ายๆตอนนี้เห็นพระอาจารย์ไม่มีหัวข้ออะไรที่
อืม
เหมือนวันนี้เป็นวันว่างก็เลยคิดว่าเองอยากจะรำลึกถึงอิทัตถาคโตโลเกอุปชติ ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโลปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ที่สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกัง ตถาคตทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สเทวกังสัมมาละกัง สัพพมกัง สัสสมณพามนิง กับทั้งเทวดา มาร พรหม พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ ปะชังสเทวมนุสสัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ สยังอภิญญา ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สัจฉิกตวาปเวเทติ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม โสธัมมังเทเสติ ตถาคตทรงแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาถังสะพยัญชนะ เกวะละปริปุณณัง ปริสุทธัง พรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะดังนี้ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติและให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วยัตถิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโยเป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกาลนิโยเป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปพึงทำอัญชลี อนุตตลังปุญญเขตตังโลกสารติเป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันทธานิภิกขเว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะขอเอาพระสูตรมานั่นละนะอ่า พอละ <laughs>